สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology อี พี นี้นำเสนอเลขนำโชคประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เลขนั้นจะคืออะไรไปรับฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ มาดูเลขนำโชคของคุณในวันที่ หนึ่ง สิงหากันนะคะ ชีต้าจะดูเลขที่อยู่ในภพที่ดีนะคะ ก็จะเป็นเลขที่โดดเด่นของคุณนั่นเองนะคะ ภพที่ดีนะคะสำหรับเรื่องของการเสี่ยงโชค หนึ่ง คือปุตตะ สอง คือลาภะ สาม คือกระดุมพระนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ จะมีเลขนะคะอยู่ในภพลาภะเนี่ยถึงสามดวงเลยนะคะ ซึ่งชีต้าเนี่ยคัดมานะคะ ก็คือเลขสามกับเลขศูนย์นะคะ แต่เลขห้าเนี่ยไม่ได้นำนำมานะคะ เพราะว่ามาจากภพเรือนเสียก็คืออรินั่นเองนะคะ ก็เลยเอาไว้แค่เลขศูนย์และเลขสามนะคะ ส่วนภพการเงินกับภพปุตตะไม่มีดาวค่ะ แต่ว่าเรื่องของการเงินคือดาวอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ทับลัคนาอยู่นะคะ ก็เลยเอาเลขหนึ่งมาด้วยค่ะ ส่วนภพปุตตะนี่นะคะ ก็คือเลขสามนะคะ ซึ่งใส่ไว้อยู่แล้วนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็คือภพลาภะก็คือเกษตรเจ้าเรือนดาวศุกร์เนี่ยกุมลัคนานะคะ แล้วก็ได้ราชาโชคก็เอาเลขหกไว้ด้วยค่ะ สรุปนะคะของคนกรกฎหก หนึ่ง สาม ศูนย์ ขอเรียงลำดับตามนี้นะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเรียกว่าเด่นที่สุดเลยนะคะ มาจากภพลาภะแปลว่าโชคลาภค่ะ โชคลาภเดินทางมาถึงตัวคุณ แล้วดาวศุกร์เนี่ยก็ได้ราชาโชคคือเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ ได้โชคอย่างพระราชานะคะ ความสำเร็จมาถึงตัวเรานะคะ แล้วดาวศุกร์เนี่ยก็เจอดาวคู่ธาตุดาวคู่สมพลแข็งแรงมากๆเลยค่ะ เอาดาวศุกร์เป็นเลขเด็ดเลยนะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์ตามมาเพราะว่ามาจากภพการเงินนั่นเองนะคะ การเงินมากลุ่มลัคนาคนกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินแน่ๆเลยค่ะ รวมถึงได้เงินจากเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ส่วนดาวอังคารนะคะ ขอเป็นอันดับที่สามนะคะ เพราะว่าดาวอังคารโคจรเป็นประนะคะ อยู่ในภพลาภะ แต่ว่าก็ได้คู่สมพลค่ะ เลยให้เอาเป็นอันดับอันดับสามนะคะ ส่วนเลขศูนย์ค่ะ ลอยโคจรอยู่ในภพลาภะนั่นเองนะคะ ก็เอามาไว้ อันนี้คุณก็อาจจะเอาไปผสมกันเองนะคะ ทีนี้จะมาดูว่า เอ๊ะ แล้วเราจะแบบไปซื้อกับใครยังไงนะ เพื่อเป็นการขยายความนะคะ ในเรื่องของโชคลาภของคุณนะคะ ว่ามันมาจากทิศทางใดกันแน่นะคะ ทีนี้อันดับแรกเลยค่ะ ดาวศุกร์ของคุณเด่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์กุมลัคนา ลาภะกุมลัคนะคะ ได้โชคลาภแบบเขาเข้ามาหาเองค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ บางทีแบบว่าบางคนต้องโอ้สโครแล้วสโครอีกนะคะ ดูช่องนั้นช่องนี้เอาเลขไหนเลขไหนดีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนว่าโชคลาภอ่ะเขาวิ่งมาหาคุณเอง อยู่เฉยๆนะคะ ก็วิ่งเข้ามา ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ท่านมาจากภพพันธุ แสดงว่าคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ จะเป็นคนนำโชคมาให้กันกับเรา หรือได้โชคจากทรัพย์สินของเรานะคะ อ่า เลขบ้านเลขรถของตัวคุณเองเนี่ยโดดเด่นแล้วนะ อาจจะได้โชครวมถึงนะ คุณจะได้โชคจากครอบครัวของคุณนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าครอบครัวของคุณคนนี้นะคะ จะสัมพันธ์กับหนึ่งดาวพุธนะคะ พุธมาจากภพสหชาก็คืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของคุณนะคะ แล้ว พุธมาจากวินาศด้วยนะคะก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องของคุณที่แบบนานๆเจอกันทีหรือที่เขาอยู่แบบต่างประเทศแล้วกลับมาเจอกันคือไม่ค่อยได้เจอกันนะคะห่างหายห่างไกลกันไปนานแล้วนะคะคนนี้นะคะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอคุณในช่วงเวลานี้แล้วก็เอาโชคอะไรบางอย่างให้กันกับคุณนะคะซึ่งอาจจะเป็นว่าเขาอาจจะฝากเราซื้อก็ได้นะบางทีแบบเราเจอเขาอะไรเงี้ยสมมติว่ามาจากต่างประเทศใช่ไหมคะเออไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยตกลงซื้อตรงไหนอะไรยังไงดีฝากเราซื้อหน่อยเราจะเป็นตัวนำโชคแต่เขาจะต้องมาบอกเรานะคะเพราะฉะนั้นหาคนที่แบบคุณสนิทคนนี้ให้เจอนะคะว่าเขาคือใครถ้าเขาเอ่ยปากขอว่าเธอเธอช่วยซื้อให้หน่อยสิเอาเลขที่เธอชอบนะเราก็อาจจะเอาเป็นเลขบ้านเลขรถเราหรืออาจจะเป็นเลขบ้านเลขรถเขาก็ได้นะคะเอามาเสี่ยงโชคในช่วงเวลานี้นะคะสหัชชะเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนด้วยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนแบบสนิทมากเลยอะค่ะสมัยแบบเรียนเลยนะหรือเคยทำงานด้วยกันแล้วก็ห่างหายกันไปถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มาเจอกันน่ะในช่วงเวลานี้ค่ะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะเพราะว่ามีดาวเกตเล็งลักนะคะอาจจะแบบเออเดินทางไปทำบุญทำกุศลเอ่อเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศหรือเจอกันแบบว่าทักกันในเอ่อพวกสื่อโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็อาจจะรู้ก็ได้ว่าอ๋อคุณขายอยู่เหรออ๋อคุณรู้จักเหรอคนที่ควรจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยเออฝากซื้อหน่อยหรือเราอาจจะได้เจอกันนะตอนที่แบบไปทำบุญทำกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนเนี้ยเขาจะเป็นคนเอ่ยปากว่าเธอเธอช่วยซื้อให้หน่อยถ้าคนเนี้ยเขาเอ่ยปากบอกออกมาเนี่ยนะคะเราก็ส่องเลยนะคะเออเลขรถเขาเลขอะไรนะหรืออะไรที่เป็นไปสัมพันธ์กับเรื่องของคำว่าพันธุอะค่ะเช่นเรานอนโรงแรมห้องไหนหรือเลขสถานที่ของอ่าวัดก็ได้หรือที่ที่เราไปทำบุญอะไรเงี้ยที่มันแบบโดดเด่นนะคะก็อาจจะเอาเป็นเลขนั้นก็ได้ในช่วงเวลานั้นนะคะขอให้คนกรกฎโชคดีสำหรับงวดนี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเลขนำโชค อี พี นี้แล้วพบกันใหม่งวดหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ หรือเข้าไปฟัง playlist อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ